สวัสดีครับ จะมาโปรโมทเซิร์ฟนะฮะ เป็นเซิร์ฟของใครก็ไม่รู้นะ ก็ตอนนี้ก็เป็น มันไม่ใช่จุดเกิดหรอก เราจะมาดูไอ้ที่เกิด เซิร์ฟนี้ก็ไม่ต้อง login นะฮะ เซิร์ฟนี้ก็ไม่ต้อง login นะ ก็มีคนอัดคลิปอยู่เหมือนกัน ก็นี่ก็เป็นจุดเกิด นี่ก็เป็นจุดเกิดนะ เอาไว้ อะไรเนี่ย ก็เป็นที่วาร์ป กด ที่วาร์ปก็ นี่เลย มันถามนี่ครับ ผมอยู่นี่ครับ ก็จะไปดูกัน นะ แจกเซิร์ฟได้นี่ใครที่จะแจกเซิร์ฟก็มาแจกนะแต่อย่าทุบอะ ใครทุบนี่โดนแบนเลยนะ ก็ ที่ก็ เป็น กดนะ ที่ก็เป็นอะไร ห้ามขอ โอ พี และ จี เอ็ม ห้ามเกรียน ห้ามพูดคำหยาบ ถ้าไม่ทำแบน อ๋อกำลังทำใหม่อะ ก็ใครอยากได้ก็ ก็ไม่รู้สินะ แต่ก็ไม่บอกกับพี่หรอกมั้ง อันนี้บ้านของแอด ที่ว่าบ้านของแอดนะ แอดมินนะ สร้างบ้านของแอด แล้วก็เป็นรายชื่อแอดนะ มีผมด้วยนะ ก็แอดมีแค่นี้แหละ นะ ใครอยากได้อะไรก็บอกได้นะ ก็อย่าเกรียนนะ ก็ ก็ไปดู ไอ พี เซิร์ฟ เซิร์ฟนี้ นี่ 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 เซิร์ฟเนี่ย C หนึ่งหนึ่งแปด สี่ห้า นะฮะ ขอจบรายการไปแค่นี้ครับ